สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้มีโกศลมาฝากคุณลูกค้าครับผมในกระถาง 8 นิ้วนะครับต้นแรกนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าตรีจุมออนนะครับตรีจุมออนต้นนี้เป็นไม้ที่สีชมพูนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยครับผมตรีจุมออนราคาต้นนี้ราคาเพียง 250 บาทเท่านั้นนะครับผมตรีจุมออนสวยแบบนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับนะมีเพียง 1 กระถางเท่านั้นครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ตรีจุมออนนะครับก็มาเข้ามาทักทายเข้ามาทักแชทหาผมได้เลยนะครับ250 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ต้นต่อไปนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสยามไดมอนด์นะฮะต้นนี้ฟอร์มสวยมากๆเลยนะครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบครับผมสีต้นนี้สีเข้มสีออกนะครับผมลูกค้าท่านไหนรับทักแชทได้เลยราคาต้นนี้ก็ราคาเพียง200 บาทเท่านั้นครับผมสยามไดมอนด์นะครับผม สำหรับต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าพยัคฆภูมิพิสัยนะครับต้นนี้สีสันสวยงามมากๆนะครับลูกค้าไหนชื่นชอบนะโทนสีแบบนี้ครับผมก็สามารถมารับกันได้เลยครับผม200 บาทครับผมจะส่งให้ฟรีครับ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับผม สำหรับต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับ มีชื่อว่าออมทองนะครับผมชื่อไพเราะนะครับผมออมทองนะไปตั้งหน้าบ้านหน้าเรือนก็ได้เลยนะครับต้นนี้ฟอร์มสวยนะครับฟอร์มพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะราคาวันนี้ก็ราคาเพียง200 บาทครับผมออมทองนะฮะสวยๆ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ต้นต่อไปนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าดาราจันทร์นะดาราจันทร์ต้นนี้ครับผมใบกลมนะสีชมพูอมเหลืองแบบนี้เลยครับผมดาราจันทร์ต้นนี้นะฮะ200 บาทเช่นเดียวกันนะครับผม ต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแก้วไพลินนะครับแก้วไพลินต้นนี้ครับผมใบกลมใบกลมสวยมากๆครับแก้วไพลินนะราคาต้นนี้ก็ราคาเพียง200 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับสายพันธุ์ถัดไปกันเลยครับผมนะต้นนี้ก็จะเป็น มีชื่อว่าหยาดมณีนะฮะทรงพุ่มแบบนี้เลยครับสวยๆแบบนี้นะฮะสีแดงนะโทนเขาก็จะเป็นสีแดงสวยแบบนี้เลยนะครับผมนับช่อไม่ถูกเลยครับผมตัวนี้มาแบบทรงพุ่มครับก็ราคายังอยู่ที่200 บาทเช่นเดียวกันนะครับลูกค้าท่านไหนรับติดต่อได้เลยนะครับผม ต้นต่อไปนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่านกฟลามิงโก้นะครับผมนกฟลามิงโก้ต้นนี้วันนี้ก็ราคา200 บาทครับผมเฉดสีลวดลายงดงามมากๆนะลูกค้าเหนื่อยรับติดต่อได้ที่เบอร์ 0652033082 นะครับหรือทัก เข้ามาหาผมได้เลยนะครับผม